ตอนนี้เราไปเช็ครถก่อนขึ้นอีสานครับ เราก็เช็คให้เป็นครับ เลยให้ช่างเข้ามา ให้ บริการอู่ปานครับ มาเปลี่ยนยอยครับพอดียอยมันลูกปืนแตก แล้วก็ roller ก็ใช้ของแมงป่องครับ ก็ให้แมงป่องมาดูแลเหมือนกันครับ
อ่า
ผมซื้ออะไรมารถเนี่ยผมให้คนนั้นมาดูแลหมดอะ ทำไม่เป็นครับ เหมือนไมคโครอะ ทำอะไรทีก็โทรหาศูนย์เพราะทำไม่เป็น จะให้ผู้ผลิตมาทำดีกว่านะครับเขาเชี่ยวชาญกว่าเรา ขนาดผู้ผลิตยังมา4 คนอะ
เขาเรียกว่ามาช่วยกันไงช่วยกันจะได้เสร็จไว
เออ อย่างเราอะถ้าทำนะ2 ปีอะ เขาทำมืออาชีพครับเหมือนง่ายนะ
คือปัญหาพวกเนี้ยมันก็มีคนหลายคนเขาอยากรู้แล้ว ว่ามันต้องยังไงบ้างอะไรบ้าง
ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
พอดีช่างเก่งถามมาก็ เราเลยมา ทำคอนเทนต์ด้วยว่าเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ย
roller นี่เปลี่ยนน้ำมันทุกเท่าไหร่นะพี่
roller เนี่ยทางโรงงานแมงป่องเนี่ยสเปคเขาอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500
ครับผม
คันนี้นี่ใกล้ๆพันใช่ปะ
ใกล้พันแล้วครับใกล้พันแล้ว
แล้วก็จะมีตัวเดินนี่ก็ เอาเป็นดูน้ำมันใช่ไหม
ครับ
เช็คน้ำมัน
เช็คน้ำมันก็ส่วนใหญ่ ก่อนลงนาแต่ละฤดูกาลผมก็จะเช็คทุกครั้ง
อืม
เหมือนถ้าภาคกลางมันจะมี3ฤดู
ครับ
ครับผม
นาปังนาปีแล้วก็หนหนึ่งหนสองคือเรา ก่อนเราจะลุยงานอ่ะพอช่วงว่างเราก็จะเช็ค
อืม
เพราะว่าข้าวภาคกลางมันไม่ได้เกี่ยวตลอดมันจะมีพอจบหนหนึ่งปุ๊บมันก็จะมีช่วงว่างของมัน
ใช่
เราก็ช่วงว่างเนี่ยเราก็ให้ เช็ครถ
อ่า
เพื่อที่ฤดูกาลต่อไปเราจะได้พร้อมลง
อืม
ไม่เสียกลางฤดู
อ่า
น้ำมันห้องเดินก็เช็คง่ายก็เปิดรูด้านบนดูว่าระดับน้ำมันมันหายไปไหม ไม่หายไปอาจจะเอา ไม้จิ้มมาดูสีน้ำมันนิดนึง แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้า ปีหนึ่งผมจะถ่ายทีหนึ่งถ้ารถผมเอง ก็พอชนปีก่อนขึ้นนาปีก็จะถ่าย เปลี่ยนน้ำมันใหม่ไป ถ่ายน้ำมันเปลี่ยนซีลกรุ๊ป ประมาณปีละครั้ง หรือประมาณ 2,000 กว่าไร่ เปลี่ยน
คันนี้คือยังไม่ถึงปีดี
ยัง
อ่า
ยัง
เกือบ
ยังอีกปี
เกือบพันไร่
ครับก็จะทำได้นะ
ก็อย่างนี้เดี๋ยวกลับจากนาปีแล้วค่อยเช็คพวกน้ำมันพวกซีลชุบได้ เพราะว่าไปนาปีก็อีกสักประมาณ1,800-900 1,000
ไม่ถึงน่าจะ500ไม่ใช่หรอกพันเดียว
ถ้ามือใหม่ก็น้อยหน่อย
ใช่ครับ
7 วัน จะเริ่มแล้วฤดูกาลนาปีอีสานของจริง อีกสัก7 วัน
ของผมว่าเขาก็นัดเกี่ยวที่5
นั่นจากวันที่ 4-5 พฤศจิกาเป็นต้นไป เพราะช่วงนี้ยังเพิ่งออกสี มะลิใหญ่เพิ่งออก คือที่มีเกี่ยวกันตอนนี้จะเป็นพวกข้าวเบา
เขาบอกคือข้าวอะไร
ข้าวเบาคือข้าว ไม่ใช่มะลิ
ไม่หอมมะลิ
ไม่ใช่หอมมะลิที่เป็นข้าวไวต่อแสงแต่เป็นหอมมะลิตัว หอมมะลิ ที่เป็นพันธุ์ที่เขาดัดแปลงมาหลายหลายพันธุ์
แล้วไอ้ตัวที่เราจะไปเกี่ยวอันนี้คือ
ถ้านาปีจริงๆมะลิแท้ทุ่งกุลาก็จะเนี่ยจาก ประมาณ4 พฤศจิกาเป็นต้นไป
ข้าวไหนแพงกัน มะลิแท้กับไอ้
มะลิแท้จะแพงกว่า
อ๋อไอ้ที่เราไปเกี่ยวคือจะแพงกว่า
ครับ
แล้วกินเหมือนกันไหมกินเหมือนกันไหม
กินเหมือนกันไหมมันก็ต่างกันนิดหน่อย
นิดหน่อย ราคานะครับ
เคยเหมือนข้าวหอมปทุม ถ้าภาคกลางเขาจะเรียกข้าวหอมมะลิหอมปทุม
ครับ
แต่ข้าวหอมมะลิภาคอีสานก็จะเป็นหอมมะลิแท้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถนะคะ อันนี้เราก็เตรียมรถขึ้นอีสานนะคะ นาปี ทำความสะอาดแล้ว
สายพาน
ล้างรอบๆคันนะคะ
ไอเส้นพวกนี้นะก็เป็นสายพานทำพิเศษ
นี่
เป็นโรงงานเดียวกันกับที่ทำ
ล้างให้อย่างดีอ่ะเอี่ยมมาก
มอเตอร์ไซค์ใหญ่
นี่นะคะ นี่ก็ใช้เวลาทำความสะอาดประมาณ2 วัน ล้างในตู้ปาก ล้างบนหัวเนี่ยล้างหมดเลย ล้างแบบว่าให้เอี่ยมไม่ให้มีข้าวของที่ไม่ติดอะไรเลยนะคะ มาเลย อันนี้ก็เช็คดูรอบๆแล้วนะคะ แล้วก็ให้ช่างมาเช็คอีกทีนึงนะคะ ว่ามีส่วนไหนที่เสียส่วนไหนที่ซ่อมได้ไหม
คือที่ตอกมามันไม่สุด ถ้าลง
พร้อมมาก พร้อมไม่เกี่ยวมากค่ะ
ถ้าเรา
เช็ครถเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยกับลูกปืนให้สนิทข้างเนี้ยสนิท
ยังเอี่ยม
สนิทเลยมันก็จะโอเคนะครับ
น้ำมันเครื่องนี่แทบจะล้างออกหมดเลยนะ น้ำมันพวกจาระบีที่มันเปื้อนๆ
เนี่ยมันอ้าอยู่ประมาณสักขุนหนึ่งเดียวเอง
แทบจะล้างออกให้หมดเลยนะ นี่มาดูนี่มาดูนี่
ธรรมดา เวลาที่ถอดออกมามันเป็นไปป่ะ
เห็นไหม ล้างอย่างในเนี้ยคิดเอาดิ
ที่ต้องต่อกันเนี้ย มันจะไม่ให้สุดตัว
สำคัญครับ
โอ้ นี่ก็ช่างก็กำลังเช็คนะคะกำลังเปลี่ยน
คือรถทนไม่ทน
แล้วก็เช็ครถให้อีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรต้องซ่อมไหม เตรียมพร้อมก่อนขึ้นอีสานไปเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ นาปีที่อีสาน ที่บุรีรัมย์หนองสองห้องนะคะ ไปกันเลย
บาส
เอาตัวง่ายนะ
บาสเติมน้ำมัน roller โชว์หน่อย
ไล่มานี่นะ
เออ
แล้วยังน่ะ
รุดให้ทีมอู่บางก็ช่วยดีกว่า
ใช่
มาเร็ว
นั่นจะคล่องกว่า
ไปพี่
อ้าว
ถอดน็อต roller เติมน้ำมันก่อนนะ
ถอดน็อตเลยจ้า
ใช่ไหม
อันนี้เลยเตรียมแล้วนี่เลย
อันนั้นใครดี
ตัวไหนวะ
เราซ้อมก่อนที
ซ้อมก่อนลูกเลย
เขาให้ลอง22ตัวครับ
เฮ้ยแบตไม่มี
แบตไม่มี
โอ้ยไม่ได้ใส่แบต
ใครวางงานผม ใครวางงาน
อ๋อแบตอ๋อขอโทษขอโทษครับขอโทษนะขอโทษขอโทษ
เฮ้ยแบตไม่มี
วางงานกันแล้ว
เอา
เกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้ว
วางงานแล้ว ว่าแล้วกดไม่ติดเลย
อ๋อ
เกือบหล่อแล้ว
อันนี้ตั้งใจจะเล่นมุก
เดี๋ยวขอใส่ลิงก์หน่อยหนู
ได้ผม
ตอนนี้
ดูไว้ช่วยลุงเปลี่ยน
น้ำละ ไหลจ๊อกไปพี่ปล่อยไหลไปเลย
อ่า
อันนั้น มันน้ำมันเก่าเราไม่ต้องเสียดาย
เติมโน่น
ไปอ่ะ
น้ำมันของแมงป่องด้วย
ให้ช่างอู่ปานครับลองใช้เลยก็ได้ครับ
ต่อยป่ะพี่แมงป่อง ฮะต่อยป่ะต่อยนะครับ
เอา อันนี้หมุนเข้าไป
ลองให้เขาใช้ก่อนมันดีไหม
ต้องเอาอันนี้หมุนเข้าไปก่อนนะ
อันไหน หมุนเข้าแทนเกลียวเราเริ่ม หมุนเนี่ยนะ
ต้องถอดสายลมออกก่อนครับเดี๋ยวมันจะได้หมุนง่าย
โอเค อ่าฮะ
ต้องกด
อ่ะฮะ
ถอดไม่เป็นอีก
อย่างนี้ก่อน แล้วดึงสายใช่ครับ
ไม่เป็นพี่ เนี่ยผมบอกแล้วแพ้กาผมแล้วเนี่ย
ใช่
หมุนเข้าไปลึกเว้ย
ถ้ากาเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว
ใส่จนหมุนเลยครับหมุนจับเกลียว
หายไปแล้ววิธีทำ
โอเค
จะจำไม่ได้
กาผมยิงน็อตออกมาบีบ
ครับได้แล้วครับ
ได้เลย
เอาให้มันอยู่ข้างบนใช่ครับ
งั้น
แล้วใส่
ไม่ต้องมิดด้าม
แล้วใส่
ลูกหนึ่งต้องกำหนดไหมครับกี่ซีซี
ถ้าถ่ายออกก็คือ ร้อยเท่าไหร่นะตามสเปคมัน140ป่ะ
ครับ
แต่ถ้าแบบเนี้ยมันไม่ต้องเยอะ
เติม
ดูไปใส่กี่ช่องเอา ต้องค่อยๆใส่ครับบีบแรงไม่ได้
กาปกติก็คือเติมแค่ล้นรูมันใช่ป่ะ
ใช่ปล่อยล้นเลยครับถ้าผมใช้กา
พอแล้วพอแล้ว
ดูแล้วถ้าเขาถ่ายนี้น่าจะกาได้ดีกว่า
ใส่กี่รู รูเดียวรูเดียวเนาะรูหลังใช่ครับ
ไว กาไวกว่า
อัดมือเข้าไปก่อน
อันนี้น้ำมันไม่มีทางออกอ่ะ
ออกรูนู้นเลย
อากาศมันจะออกอีกรูหนึ่งครับ
แล้วน้ำมันออกรูไหน
น้ำมันไม่ออกฮะ
ถ้ากาน้ำมันจะออก
กาเหมือนได้ถ่ายน้ำมันไปในตัว
ใช่ใช่ แกล้งกาเหอะ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะกิ่งไปร้าน
นี่ไง
พอแล้วครับ ก็อันเนี้ยมันจะไปไล่อากาศออกแล้วก็เอาน้ำมันออกมาหน่อยนึง ถ้าเติมก็ประมาณนี้พอละ
อันนี้รอหรือเอาออกได้เลย
ออกเลยเลย
หมุนออกแล้วปิด น็อตปิด
เอ๊ช่างเก่งมีปั๊มลมไหมอะ
ที่นู่นที่นี่ไม่มี
ในรถมันมีลม ยิงได้ปะ ถ้าจะลองถ่ายให้ดูสักคน
อ๋อถ่ายทั้งลูกเลยเหรอ
ครับ
น้ำมันตามทิ้งเลยครับ เปิดพอแรงไป
อันนี้เป็นการเติมอ่ะแต่ถ้าปกติที่ของแมงป่องเขาแนะนำอ่ะก็คือ เขาจะให้เปิดน็อต2ตัวเปิดตัวหลังด้วย แล้วก็ปืนลมอัด มันจะน้ำมันทั้งหมดเกือบทั้งหมดเนี่ยมันจะไปออกข้างหลัง แล้วก็คือเติมเข้าไปใหม่เลยเหมือนถ่ายน้ำมันทิ้งอ่ะ
อืม ขายน้ำมัน
แต่ต้องมีปั๊มลมตัวหนึ่ง ต้องอัดลมมา
อันนี้คือเติม
อันนี้คือแบบอุปานเขาแนะนำว่าเติมก็ได้
เติมก็ได้ผมใช้เองอยู่ เอากาเอง
มันมีหลายสูตร เดี๋ยวจะมีบางคนปีกว่าเขามีเปลี่ยนซีลกรุ๊ปไอตัวนี้ก็ยังมีอีก
ผมใช้เองนะ ซีลกรุ๊ปยังไม่ทันแตกหรอกครับเปลือกหมดก่อน ก็พอถึงระยะ 3,000 กว่าไร่เปลือกมันทรุดลงไปข้ออาจจะ โซ่มันจะนั่งขอบล้อนำอยู่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยน
ใช่
ตัวเปลือกมันหมดอายุ 3-4,000 ไร่
ครับ
แล้วแต่พื้นที่ที่เราเกี่ยวอยู่ ถ้าอยู่ภาคกลางนี่อาจจะได้ถึง 4,000
ใช่
แต่ถ้าอีสานก็จะได้ 2,000 ถึง 3,000 2-3,000 มันเป็นทรายมันก็จะสุดเร็ว แต่ถ้าเราเกี่ยวทั้งอีสานทั้งอะไรเนี่ยก็ตีไปประมาณ 3,000 กว่า
คือปีกอันนี้มันหมดใช่ไหมครับ
ปีกมันไม่หมดร่องมันหมดแล้วปีกพอปีกมันเหลือมันก็จะไปยันจมูกโซ่
ล่องนะ เนี่ยนะ
ครับ
อย่างนี้เปล่า
ใช่ยันข้อโซ่
ตัวนี้กับตัวนี้มันจะยันกัน
ลงลึกลงลึก
มันลึกลึกลึกลงไปแล้วก็
มันไม่น่ากัดได้นะมันก็แค่หมุนไปเฉย
กัดเยอะเลยล่ะ
โอ้ย ถึงเลยแหละบางคนใช้เนี่ย
ๆนี่เหรอ
ไอ้ตัว
ใช่
ใช่
เราเมื่อกี้ที่ชาร์จไป
โอ้โห
พอมันนั่งจมูกทีนี้รถเดินสะเทือน
ไม่ใช่ตัวนี้นะอีกตัวหนึ่ง
ก็ควรเปลี่ยนแล้ว
ชาร์จไว้อยู่ไม่ได้ชาร์จ
ถึง roller ไม่แตกแต่คือ มันหมดสภาพ
ใช่ อันนี้คือเราไม่มีลมเนาะ
ไม่มี
ถ้าไม่งั้นเราใช้เติมมาก่อนก็ได้ ช่างไปไหนแล้ว มันอยู่นู้นปะ
บัส 22 ลูกเว้ย เออ
ทำตัวอย่างให้ดู22ลูก
ทำตัวอย่างให้ดู22ลูก
หมดเสร็จพอดี
เรื่องจริง
อันนี้จัดว่าเติมเยอะไปไหมหรือว่าพอดีแล้ว
ถ้าที่อู่ผมเยอะไปเพราะว่าปกติผม เติมปล่อยล้นเลยไม่เก็บ
หรือไม่งั้นก็คือต้องเติมเสร็จก็ต้องปล่อยให้มันไหลออกมาก่อน
ปล่อยให้
อย่าเพิ่งรีบปิดมากให้รูไหลรูล้นมันออกก่อน
ดังนั้นผมก็ต้องไปเอากลางที่นู่นมาบีบ
กาข้างหน้า
ก็คือไอ้ตัวนี้ก็ได้แต่ว่าเติมเสร็จอ่ะ
เติมเสร็จปล่อยไอ้น้ำมันสีดำอ่ะเพราะว่าไอ้น้ำมันเนี้ยมันเข้าไปอยู่ด้านใน
อย่าเพิ่งปิด ปล่อยก่อน มันเข้าลึก
เข้าลึกแต่ว่าเดี๋ยวน้ำมันสีดำมันจะไหลออกมาพอเราเห็นใสปุ๊บเราก็ปิด
ก็เหมือนว่าเติมเติมเติมแล้วก็เปิดไว้นี่ก่อน
ใช่
พอใส่ลูกไฟมายิงน็อตปิด
ไม่นานหรอกครับคือเติมเสร็จเนี่ยเดี๋ยวสีดำไหลพอเราเห็นน้ำมันใสปุ๊บเราก็ปิดได้เลย ไม่ต้องรอเลยคือเปิดเหมือนพอเราดึงไอ้นี่ออกมาเดี๋ยวไอ้น้ำมันดำมันก็ออกมาแล้วอันนี้มันก็ออกมาบางส่วนแล้ว
นี่เราก็กำลังจะ ย้ายรถออกไปถ่ายน้ำมันแล้วรถข้างนอก มีคนอยู่ข้างหลังนะ
ไม่มีไปเลย
แล้วก็รบกวนอู่ปานเขาช่วยจัดการให้หน่อย
บอกแล้วที่หลังอย่าขายอะไร
ไม่เป็นไรพี่
ขายอะไรผมไม่ต้องมาดูด้วยนะ ผมไม่รู้
อะไรอ่ะแบ่งผมอะไรอ่ะ
แล้วก็
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีน็อตอยู่2 ตัว
เอาสีออกได้เลย
มันก็จะมีตัวบนกับตัวล่าง
บูทเราไม่ต้องออกเอาก็ได้
ครับ
ตัวล่างไว้ถ่ายตัวบนเอาไว้เติม
ครับ
ก็เหมือนไอ้เกียร์เฟืองท้ายรถทั่วไป
แค่หัวปาก
ใช่ อันนี้เราก็เปิดตัวบนเช็คดูหน่อย ตามสูตรของ คุณเอ็กซ์เสียปานเขาคุณเอ็กซ์ปานเจริญเขาก็
แล้วก็จะล้าง ตะแกรงข้างเอาน้ำเยอะกว่าเดียว
เปิดแล้วก็แย่ดูหน่อยนึงว่าน้ำมันยังดีอยู่ไหม
ดำไหม
น้ำเข้าไหม
ครับซื้อลูกปืนแถวนั้นอ่ะเร็วเร็วสุดคือซื้อเลยแล้วเดี๋ยว
อันนี้เป็น
ผมเคลมค่าลูกปืนให้ได้ไม่เป็นไร
ของ roller แมงป่องครับ roller แล้วก็ชุดตัวเดินพวกปาก
ลองปากแตกเด้อ
สำหรับ
ไม่ยากหรอกครับลูกปืนผมซื้อเบอร์ท้องตลาดทั่วไป
ตัดข้าวอ่ะใช่ไหมพี่ปาก หัวจรวดอ่ะ
ตัดข้าว
ของแมงป่องครับ
ครับ
เขาทำใส่รถของปานครับยี่ห้อเขาก็
6014 ครับ
เบอร์ดีๆของประเทศละ เขาใส่ไปให้ปานปานขายรถให้ผม เขาก็เลยต้องมา กับปานครับไม่รู้ว่าใครขายได้ผมอ่ะคนนั้นต้องมา
มีด้ามต่อ
นี่เจ้าของแมงป่อง
ไม่ใช่ด้ามต่อ
นู่นเจ้าของปานครับ <laughs> มาหมดเลย
ถ้าผมแมงป่องเป็นสปอนเซอร์ให้ช่อง
อ๋อแมงป่องเป็นสปอนเซอร์ให้
อันนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มไข ตัวเติมของตัวเดินดูน้ำมัน
วน ที่ไปทำใบพัดลม
โมเก่ง
อันนี้แหละเดี๋ยวต้องใช้
รถเขาไม่
เก่ง
มีตัวต่อ
เทคนิคนิดหน่อยหนึ่งมันต้องเป็นบล็อกลมบล็อกไฟฟ้า
ว่า ล็อกแล้วนะ
มันแรงดีกว่า
แรงดีกว่าแต่ถ้าด้ามขัน คนเข้าใจต้องตอกเอา
แล้วตดใส่หัวแม่งเลย
มันต้องกระแทกขึ้นนิดนึง
ใช่อันนี้ไม่ใช่ช่างเพราะทางช่วงล่างถ้าช่างจะมาทางช่วงล่างเราจะมีวิธี
เขาหมุนนี่มันคือแรก
วันนี้เรามาตู้
ใช่ครับชุดช่างตู้
ลุงน้าขำกิ๊ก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 ใหญ่เลยชอบใจ
ไอ้ลุง
สภาพ
เราต้องขูดดินออกสักหน่อยนึงมันเกาะอยู่
ซื้อนี่มา กล้วยปิ้งมา โต้
ล้างแล้วจะไม่เอี่ยมครับ
นี่ยังดีนะเขายังล้างไว้ให้เนี่ย
ดีดีเพราะว่า
ก็เขาไม่ล้างนี่
บางคันส่งกลับไปซ่อมที่อู่ผมยังไม่ล้างไปเลย ผมต้องบอกว่า ขออ้างล้างรถให้ลูกน้องผมหน่อยเพราะว่าลูกน้องผมวันหนึ่งไม่ได้ทำงานอะไรเลยไปล้างรถให้พี่
อันนี้ก็2 วันครับ
2 วัน
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะล้างรถเกี่ยวเนี่ย
โอ้
โอ้โหเอาเรื่อง
ใครที่มาแบบว่าเต็ม สภาพไม่ล้างไว้ผมต้องขอค่าล้างรถให้ลูกน้องผมเลย
วันแรกใช้เครื่องหางก่อนเอาก้อนใหญ่ๆออก วันที่2ใช้ปั๊มแรงดันขีดล้างพวกสีพวกอะไร
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ถอดออกมายัง
ถอดแล้วมันมีอยู่พี่ประมาณ
อ๋อไหลมาแล้วใส่ไปเลย
โอเค
พอดี
นี่รถได้ใช้บ้างไหม
รถได้ใช้ปะเนี่ย
เกือบพันไร่นะ มันใส่เกินไปใช่ไหม แสดงว่ามันบอกว่าทำดีเกินไป
อย่างนี้นะครับซีลกรุ๊ปดีน้ำไม่เข้าไม่มีอะไรเข้าน้ำมันต้องใส ถ้าเปิดแล้วเจอสีน้ำมันดำผิดปกติ เราก็ควรถ่าย เพราะว่าพอน้ำมันมันดำมันเริ่มไม่ไหลลื่นแล้ว
มันบ่งบอกอะไรผิดปกติแล้ว
ผิดปกติเราเปิดรูล่างออกมา
อ่ะแล้วข้างๆเนี่ย
ไม่ ฟ้าป่าเจริญครับตัวนี้
โอเค ไทย
ไม่มีเศษเหล็กก็
ไอ้มด ไอ้มด
ต้องเปิดแต่ถ้าเปิดยิ่งเปิดรูล่างมาแล้วเจอ เศษลูกปืนเศษเหล็กอะไรเนี่ย
ไม่อะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาแล้ว เราต้องเปิดห้องใหญ่ดูแล้วว่าไอ้เศษเหล็กนั้นละมาจากไหน
ถ้าเปิดขนาดเจอลูกปืนนี่ผมว่านรถจะไปไม่ได้นะ
บางทีมันจะไม่เจอเม็ดลูกปืน
คือไฟ ไฟมากเลยอะเครื่องผมเปิด
มันจะเจอ ไอ้เป็นพวกเศษเปลือกตามลูกปืน
ช่ำ
อ๋อ
เม็ดลูกปืนจะไม่ถ้าเจอเม็ดลูกปืนนี่คือเดินรถเดินไม่ได้
อ๋อ
น่าจะไม่ได้แล้ว
แล้ว
ใส่จ่อง
ไม่ใช่ใส่หัวไปนะ ใส่จ่อง ถ้าใส่อย่างนี้รูล่างเราไม่ต้องเปิดแล้ว
ไม่ต้องเปิดแล้วครับปิด
อันนี้เราก็เช็ครถเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพวกพี่ก็เปลี่ยนตัวนี้ให้แล้ว แล้วก็
ราคารถมันก็เลย
เปลี่ยนน้ำมันล้อเลอร์ให้แล้วนะคะ เช็ครถเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมพร้อมขึ้นอีสานกันวันที่3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขึ้นอีสานครั้งนี้มันจะสนุกแค่ไหน เราจะใช้ชีวิตลำบากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาฝากไป